คลิปนี้จะมาแจกสูตรหมักไก่ย่างนะครับ ก่อนจะไปหมักเราต้องผ่ามีด เอามีดเลาะเลาะเลาะมาเป็นให้มันเป็นอย่างนี้เนาะพี่น้อง โอเค สองน่องขนาดนี้ เครื่องจะประมาณไหนเนาะ เดี๋ยวไปดูกันครับ เช็ดมือ ตะไคร้ซอยกระเทียม ประมาณนี้ อย่างละช้อน อย่างละช้อน น้ำตาล หนึ่งครึ่ง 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 รสดีหนึ่ง ผงปรุงรสอันละรสดี ผงนัว ผงนัว ประมาณนี้ ถ้ามีพริกไทยเม็ดก็ใส่เข้าไปครับ อันนี้ผมมีพริกไทยเม็ดได้ใส่พริกไทยป่น โอเค เดี๋ยวเราไปตำเครื่องให้ละเอียดเครื่องตำแล้วลงไป นี่ ต่อไปเราจะมาใส่ไอ้น้ำซอส ฝาเขียว ฝาเขียวลงไป หนึ่ง อันนี้แบบเค็มหวานนะ กินกับข้าวอร่อยมากเลย นี่ น้ำมันหอย หนึ่งลงไปแล้ว น้ำมันหอยสองฝา โอ้ยสองฝา สองช้อน ตบท้ายด้วยนี่ครับ พริกไทย อ่ะ ใส่พริกไทยเสร็จแล้ว นวด ให้มันเข้าที่ หาผ้ายางมาปิดไว้ ถุงยางอะไร หรือว่าแรปเอามาห่อไว้นะครับ อันนี้แค่เฮาเฮ็ดแบบกินเอง ทำขายก็เฮาก็เพิ่มเครื่องเข้าไปอีก ปริมาณ สองน่องประมาณนี้ครับ สูตรแซ่บอร่อยเค็มหวานกินกับข้าว โอ้ย ทำได้หลายจกๆ <laughs>